โอ้ย โอ้โอ้ยสามตัวนี่เด็ดเป็นแนวใด <laughs> ตัวเด็ด ตัวใดเด็ดสามตัวนี่
เด็ดทุกโต
ฮะยังก็
เด็ดทุกโต
เด็ดทุกตัวโอ้เป็นตาหอมมือเฮือนนำเลยเนาะ <laughs> ยังก็
มื้อใดกลับ
บ่อยากกลับเลย <laughs>
งานปะเปาน้ำปั้นตลาดสามสัตว์
อ่าปะปอนน้ำปั่นตลาดสามสัน ไปอยู่ดนล่ะขี้ขานเว้าล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบใจเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ่ได้
เพียงโค
เขาเขียนไว้หันเห็นบ่
ว่า
ห้ามยกเลน
อ๋อ พี่ตัวพี่แห้งสูงแห้งไหม นี่
ใหญ่กว่าหม้องสิไป
อ๋อดูพี่แห้งสูงแห้งใหญ่
ไหหินหนึ่งไหหินหนึ่งสิน้อยกว่านี้เดะ
นี่ไงมันล่มนี่ นี่มันล่มอยู่บ่ได้
เออ
จะย่อยให้ฟัง คนโบราณตะกี้มันเป็นอ่างจุดฉี่
อ๋ออ่างกุชชี่
เอาน้ำใส่หันแล้วก็ลงไปแช่ <laughs> อันนี้อันนี้อ่างพ่ออันนี้อันนี้อ่างลูกอันนี้อ่างน้อย
ลงมา อ๋อ อ่างลูกอ่างอันนี้อ่างไผ่ซะนี่
ฮะ อันนี้พ่อปูใหญ่
บ่หมูใหญ่ ใหญ่แห้งเลยครับอู้กำลังการงานสร้าง
สมัยคนแปดไข่มันขึ้นเป็นเสือล่า
ตลาพวกนั้นมันขึ้น
สวยงาม
อืม
แต่ก็มาแสดงไอ้ที่ให้เจ้าคอยแสดง
อ่ะ เออ <laughs> คือประมาณว่าเลยครับ ประมาณว่าฝาตัวนี้นะ จะเป็นแผ่นที่เอามาปก ซากศพของมนุษย์ครับ โอ้เห็นแล้วก็แบบชื่นใจได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาเห็นเดี๋ยวมาพอเดี๋ยวมาพบครับ นี่แผ่นหนึ่งนี่แผ่นหนึ่ง นี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยครับ น่าจะเป็นฝาครับน่าจะเป็นฝา ฝาละทับกันแล้วตัวนี้แตกฝาก็เลยลงลงมาทางล่างนะครับก่อนเพิ่นคือเฮ็ดได้ล่ะเพิ่นคือปิดได้คือเปิดได้คือยกได้อะนะหินบักใหญ่หนึ่ง ความอัศจรรย์ครับ signature หนึ่งของแขวงเชียงขวางครับ เมืองผาไซ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆครับ แขวง เชียงขวางครับเมืองแปกครับ จังเก็บเครื่องเก็บของ จะเดินทางกันต่อครับเขาจะเดินทางเข้าสู่เมืองเดี๋ยวไปคุยกันว่าจะเมืองใด ไปเมืองใดบัดนี้
ฮะ
ไปเมืองใดบัด
เป็นเมืองใส่ใส่ใส่นี่ ผาใส่
ผาใส่บ่เคยไปเดือนบ่
เคยไปเทื่อนึงแต่ว่าบ่เคยไปนอนไปผ่านผ่านซื่อ
อืม
จะไปเมืองผาใส่สิพาไปเบิ่งเขาเอา ผลิตซ่อน
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นผู้ใดว่าไปถ่ายวะ
อันจากลูกปืน ผลิตซ่อนจากลูกปืน
อ่า
ที่มันเป็นอลูมิเนียมเขามารอเป็นเป็นซ่อนเป็นเครื่อง
อ่า เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
ที่มีอยู่ผาบ้านผาไส้กับทางหลวงพระบาง
เป็น signature เขาเลยได้ฮะ
อ่า
อืม
เอาอย่างนั้นก็จะพาไปนอนเมืองภูกูด
กูกูด
เออ
อืม
พาไปกินอัน ลวกผักกูด อืมกินแล้วก็สิหัวกูด
กูกูด
อืม
<laughs> กูดแบบใด
กูดแบบนี้ กินแล้วก็สิหัวกูด
ไปครับนี่นะครับเดี๋ยวติดตามเรื่องเล่าการเดินทางไปอีกมื้อนึงครับไปนำกันครับ
ไปตลาดน้ำงำมาเมื่อเช้านี่บ่ได้ปลุกเจ้า
ไปไหน ไปไหน
ฮะ
เป็นอะไรผู้สาวลายบ่
อัน ได้เต่ามาตัวหนึ่ง
อืมเดี๋ยวไปปล่อย
อืม อ่าได้เต่ามาตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเราบ่ขาย
เอาไปตบไปตบ
แล้วว่าอีกตัวหนึ่งมีคนเอาไปแล้วแล้วว่าเราเลยขายตัวเดียว
อืม อืม
อ่าได้แล้วว่าอีกตัวหนึ่งยาวถอนเป็นเตาเน็ตแล้วว่ะ
เตาเนี่ยแตดเน่า
อ่า อีกตัวหนึ่งยาวถอนเป็นเตาเน็ตแล้วว่ะ
ไป เศร้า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 เก็บเครื่องเก็บของดีกว่า เต้าแหนดแล้วว่าดิ เต้าเต้าแหนดแปลว่า เต้า กล้วยเน่าได้บาทเลยเนี่ย
แม่
เบิดเลยทางไตอ่ะทางไตเน่าแล้วฮะ
แม่ บ่เป็นหยัง
เอาออกซะเอาถืนเทิงซะ
แล้วไปแล้วให้เขาเลยโอ้เน่าแล้วเว้ย
เอาเบิดเอาเบิดซองเอามาเบิดซองเออ
เอาถิ่มซะนี่ ถิ่มซะเนาะ
เออ
มันเป็นน้ำเป็นน้ำนะ
นี่ตัวนี้ดีอยู่นี่ตัวไอซื้อนี่
ไม่จนถึง
ยัง
ออกมาจากที่พักครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อ่าปอตอทครับปอตอทสำหรับปอตอทเชียงขวางนี่มีจักสาขาแม็กสองบ่
เออมีสองหมอง
มีสองหม่องครับ หัวถ่ายสองหม่อง
จะพาไปกินทางในเพราะว่าทางนอกมันบ่มีร้านกับข้าว
อืม อ๋อบ่มีร้านเขา
ทางในมันจะมีร้านกับข้าวนำปตท
แต่ว่ามี Amazon ทั้งสอง
อ่า
มีร้านสะดวกซื้อทั้งสองบ่
บ่มี
บ่มี
มีแต่ข้างนอก
มีมีแต่ข้างนอกร้านสะดวกซื้อ
มีจิฟฟี่
ทิฟฟี่ ทิฟฟี่
จิฟฟี่
บรรเทาหวัดคัดจมูก
ที่มาทางในมันยังดอกว่าได้แล้วว่าแล้วปวดขี้ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าๆเนี่ยนี่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนรถมันหลาย แล้วขี่แตกให้แล้วเมียนขี่เจ้าของ
ขี่ใส่รถบ่
ขี่ใช้รถแล้วก็ให้เราซัก ซักเบาะให้
เออ
เพราะว่ามันติดของโรงเรียนนี้
อืมเนาะเขาเขาโรงเรียน
อืม
ก็มาโรงเรียนเนาะ
ส่งลูกส่งหลาน
เพราะว่าแต่บ้านใดเมืองใดเนาะก็คันมันในชุมชนใหญ่ก็ติดคือกันเบิดเนาะ
นักเรียนบ่นี่
ผู้คนมันหลายครับจุด
ของโรงเรียน
แต่งตัวดีเถอะวะ
ศูนย์รวมของผู้คนครับ
นักเรียน
ในเมืองเด้
นักเรียนคือแต่งตัวดีเถอะวะว่า
เมืองเด้
ว่าแม่น
บ่อีกอีกอย่างหนึ่งก็แบบรูปพรรณสันฐานเขาแบบเขาเขาเป็นคนขาวเลยเขาแต่งตัวเข้าไปมันก็
นึก นึกว่าพระเอกหนังจีนว่าหั่นนี่ใส่แว่นตาดำ
มันก็มันก็ดูดีเลยล่ะ
เสื้อคลุม ผู้สาว
ถือว่าเป็นเมืองใหญ่พอสมควรเลยครับเชียงขวางนี่ครับ
ผู้สาวครู
สาวคู่
อืม
บ่แม่นสาวเฮาดอกสาวคู่
ติดติดกล่องเต็มเมืองเด้อเชียงขวาง
โรงแรมป่า
โรงแรมทั่วที่พักนี่บ่ต้องห่วงครับบ่อึดครับ
แต่แต่
เต็มเลยครับที่พัก
ว่าจะว่าจะมีเงิน
อ่าว่าจะมีเงิน แต่ว่าแอร์นี่บ่มั่นใจว่ามีแอร์หรือบ่บางหม้องก็อาจจะบ่มี
เมื่อคืนนะครับบ่มี
มันเย็นอยู่เดะเมื่อคืนก็ได้
อา
คือว่าไงคือบ่มีแอร์ก็เย็นนะ
ซ้ำ
จะได้ปิดจะได้ปิด
โรงแรมเขาถึงบ่ค่อยมีแอร์
จะได้ปิดพัดลมนอน
อืม
ซ้ำดากจึง แอร์บ่มีแต่ว่าหนาว
อืมแต่ว่าดักจึงหนาวกว่านี้แต่ตัวนี้อากาศเย็นกำลังดี
พอดี
ดาจริงมันชื้นมันวะ
อืมพอดีเปิดพัดลมพอดี
สังเกตรถเขาเจ้าใส่เสื้อแขนยาวใส่หยัง
อืม
อากาศมันเย็นยามเช้า
มันเย็นบางคนอยู่ไฟบ่ได้ก็หนาวเนาะ
ปิ้งแบะเออมี
นี่ขนาดว่าอัน
มีหมูหันพร้อมนี่
อิหยังก็ เป็นหน้าหนาวเลยบ่แม่นบ่เป็นหน้าร้อนเป็นหน้าฝน
หน้าฝน
บ่แม่นหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวมันจะเย็นกว่านี้ อากาศแบบนี้เบิดปีแล้วเขาจังบ่มีแอร์ ปีใหม่ก็แบบนี้นะเย็นๆนั่นนี่แหละ
อืม
สงกรานต์ก็เย็นๆนี่เพราะว่าอันเป็นอยู่ทั้งภูเขาได้นี่เชียงขวางนี่เป็นเมืองที่ ขี่รถขึ้นภูเขามาแล้วก็เป็นที่ราบอยู่ข้างบนเลย ที่ราบสูงนะ อืม
คักตัว
กินข้าวแล้วครับออกมาตลาดครับออกมาตลาดก็เป็นชั่วโมงที่เริ่มบ่แม่นชั่วโมงเร่งด่วนครับคนก็เริ่มจะน้อยลงครับสถานการณ์ก็เริ่มนิ่งขึ้นครับรถลามาสร้างก็บ่ได้แออัดคือแต่เก่าครับ บ่ตอนนี้บ่แม่เพิ่นไปซื้อมีดครับซื้อมีดเพื่อที่จะขายให้ เอฟ ซี เพิ่นผมก็เลยลงมาย่างเลาะย่างเล่นเบิ่งบรรยากาศแขวงเชียงขวางครับบรรยากาศดีๆอากาศดีๆครับแดดลมลมตกอากาศเย็นๆน่าเที่ยวครับน่าเที่ยว ที่ราบสูงเทิงภูครับก่อนจะมาเชียงขวางเนี่ยก็ต้องขึ้นภูขึ้นผามาแล้วก็อ่าก่อนจะลงจากเชียงขวางก็ต้องลงในภูเลยครับลงภูลงผาคือกัน จริงๆตลาดนี่เมื่อวานผมก็มาเลยครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายสู่คนได้เบิ่งครับนี่กินข้าวแล้วผมก็จะมา เบิ่ง โอ้ยจะซื้ออยู่บ่เลยก็ได้
เพื่อความแซ่บ
ถามก่อน มีน้ำหยังเป็นตาแซ่บแน่
อันปั้นออกไหมเด้อมื้อนี้น้องหน้าสดอยู่น้องยังบ่งาม
<laughs> ออกโตก่อนเลยยังบ่งาม
น้องเห็นกล้องแล้วน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ยังบ่งามแล้วมื้อใดสิงาม
มือน้องแต่งหน้าละงาม
โอ้ย ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคนว่า
กินยังไง
ฮะ
กินยังบ่
น้ำบักหยังแซ่บจ้ะวะน้ำบักพร้าวมีบ่
ปั้นมะพร้าวก็มีปั้นไม้รวมแซ่บเด้อ signature ฮานอยมากกว่า
แม่นบ่
ปั้นอะโวคาโดก็แซ่บ
อุ้ยห่านี่มีแต่ผู้สาวตัวนี้ป๊าดแนวเข้าไปเต็มเลย
แม่ ไอไอก็ไอ
ฮะบ่ต้องอายเขา
ก็มาไอนะ
คนเขากล้องอายงามผู้คน
ถามไอ้เนี่ยไอ้ปันหยัง
ไอ้หยังก็ signature เจ้าเอามาดู
signature มังไม้รวม
โอเคจัดไปเลย
เมื่อใดน้องแต่งหน้างามมันสิงาม
signature เจ้า อ่า เมื่อวานนี่เห็นแวบๆอยู่ว่านนี่เมื่อวานนี่งามอยู่บ่วานนี่
โต
เห็นอยู่นี่แล้ววานนี่
วันนี้งามวันนี้แต่งหน้าแล้ว
บ่เออเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวมาใหม่
โดย ไอ้ ไอ้อยู่ใส่มา
ฮะ อ้ายมาแต่ มาแต่ไทย
เป็นไทยโอ้สำเนียงม่วนเลยน้องมักเลย
อืมแน่อย่าฟ้าวมักติล่ะ
มักอีหลีใด
โอ้ยนี่ก็ได้
เอฟ ซี ใด เอฟ
เอฟซี
ซี อ่ะ ไอ้พังคี
<laughs> ในบางที ร้านนี้ผู้สาวหลายแฮงเลยครับผู้ใดร้อนผู้ใดเมื่อยก็มากินร้านนี้ได้ครับบ่ต้องทันได้กินน้ำก็ชื่นใจแล้ว
แหน่
<laughs>
ไอ้
ฮะ
วินของกูเลยของกูนี่เลย
เออ เว้าดังมันจะตกใจแท้เด้ <laughs>
ไอ้
เวียนก็ โอ้ย
ลีลาเด้อฮะน้อง
ตกใส่หัวจักบาดได้เด้เนาะ ลีลาขนาดเลย ร้านนี้บอกเลยครับมาบ่ต้องกินบ่ต้องซื้อน้ำก็ชื่นใจแล้ว ชื่นแล้วขายดีดีเด้ครับเมื่อวานนี้ผมเบิ่งแล้วขายดีเด้โคตรขายดีเลยร้านเพิ่น ขายดีมากๆเลย โอ้โอ้ยลีลาสุดยอดอีหลีมีหยังให้โยนอีกบ่นี่
มีแต่นม
<laughs> ให้แต่นม
ตักใส่อะไร
อ่าเสร็จแหละอู้แป๊บเดียว
แม่
จอกเท่าใดน่ะ
เก้าห้าพันกีบ
ติดหนี้ไว้
โดยมาซื้อสร้อยน้องเด้อเด้อ
บ่ถือหยังมาเลยมาแต่โตนี่
ไอ้มาจากคนไอ้
ฮะ
มาจากคน
อ้าย อ้ายมาสามคน
สามคนบ่มา
ใจจริงอยากมาสี่คน
เป็นอย่างบ่มาสี่คน
<laughs> มันสิบ่ได้เมือ <laughs> เจอเล่นมุกนะครับห้ามผลนี่ให้เวลางามสองนาที
<laughs>
งามหรือยัง
พอแล้ว
พอแล้วเราว่าครับเราว่าขอเวลางามครับเราว่า
ก็ยังไม่ได้คิว
งามแล้วบัดนี้ ใส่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 มาเบิ่งความแตกต่าง
ยัง
เอ้ยปากกระแดงเล็บกระเขียว
น้องยังไม่ได้คิ้ว
เหลือแต่คิ้วมันบ่
ยังไม่ได้ตายัง
ขี้แมงวันได้สแตมมาแต่ไส
ฮะ
ขี้แมงวันแต้มมาแต่ไส
อันนี้อันนี้ของแท้แม่ให้มาเด้อ
เบ้ ยขี้แมงวันมหาเสน่ห์ครับ
แน่นี่แหละตัวเด็ดไอ้
ตัวเด็ด <laughs> นี่เด้สามตัวนี่เด้เป็นแนวใด <laughs> ตัวเด็ดตัวใดเด็ดสามตัวนี่
เด็ดทุกโต
ฮะยังก็
เด็ดทุกโต
เด็ดทุกตัวโอ้เป็นตาหอมมือเฮือนนำเลยเนาะ <laughs>
ออกไปงานขึ้นนึงเลย
อ่านขายน้ำปั่นด้วยครับปั่นบักใหม่ขายบักใหม่พร้อมปั่นให้
ฮานฮานปะเปาน้ำปั้นเด้อ
ปลาเป่าน้ำปั่นอยู่ตลาดไสก่อ
สามชั้นเด้อผู้ใด
ตลาดสามชั้น
ผู้ใดไกลแวะไปแวะมามุนนุนน้องเน
อืมอืมเท่าใดน้ำเจ้า
สามห้าพันกี่ใบ
สาวหาบ่
โอ้ย
จ่ายก่อนหาติดไว้เศร้า
ได้
เธอหลังจากสิมาให้เศร้า
ได้
<laughs> ไปเคยไปดูอีบ่ไทย
น้องได้ไปแต่หนองคายเท่าเดียว
หนองคายบ่
ตอนเรียนมเจ็ดคุณ
ป้าไปแต่โดนบ่น่ะ
แม่นยามนี้น้องสิบห้าปีละ
บ่อยากไปอีกบ่
อยากไปเด้อ
พาลูกพาผัวไปเที่ยวเด้อ
น้องบ่มีลูกอะได้แต่ผัว
ฮะ ได้แต่ผัวเดี๋ยววะ
เงินตกใส่
บ่เล่นบ่เล่นหยอกหยอกหยอก
น้องก็มักหยอกคือกัน
<laughs> ทางฝุ่นหัวเราะขนาดเลย <laughs> หัวเราะพร้อมกันเลย หาน้ำปั่นเด้อครับมา
กับ TikTok อ้ายแหน่ไว้จะติดตาม
สิมี TikTok อีกเนาะโอ้ TikTok เฮาชื่อหยังวะลงมาซื้อ TikTok เจ้าของเด้อเดี๋ยวหยุดก่อนที่หามื้อแล้ว
มื้อใดกลับ
อิหยังเกาะ
มื้อใดกลับ
บ่อยากกลับเลย
อยากกลับเลย มาอยู่กับฟ้าก็ได้
อืมได้มาฮอดเชียงขวางแล้วบ่อยากกลับเลย
ยังฟังอากาศหนาวอยู่ไทยบ่หนาว
อืม อากาศหนาวสาวงามครับเชียงขวางครับ
<laughs>
กลางเว็นนี่ก็พอพออยู่ครับบ่ได้ร้อนแรงครับมื้อนี้ก็ถือว่าแดดร่มลมตกอากาศดี
แม่ว่ะ แม่นอีกสองเดือนหนาวได้
แฮ่งสิหนาวกว่านี้บ่เดี๋ยวสิมาเด้อ
โดยโอ้ช่วงนั้นโอเคได้
อืม อืม
บ่อยากอาบน้ำยาย
แม่นเดี๋ยว
เอาฝากอะไรเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาหาเสื้อกันหนาวแถวนี้ล่ะ
ครับ
<laughs> เอามันหนาวเดะซะก็ต้องมาหาซื้อเสื้อกันหนาวตั่วเนาะ
ฝาก มานั่งผิงไฟน้ำเดียวก็ได้ไอ้
เฮ้ยคือเดะเนาะผิงไฟจิบเบียร์เนาะยามมื้อแลงเนาะ
แม่นไป
เมาแล้วก็หัวซุบใส่กองไฟ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของครับ ปั่นบัก อันนี้บักม่วงบ่
แม่น
บักม่วงดิบก็ปั่นได้
อ่าเป็นส้มเป็นส้มส้มเป็นส้มผัด
โอ้ อ๋อเฮ็ดเป็นส้ม
แม่น เป็นไหนนะป้าน้องขอกินอยู่บ่
ฮะ
พอดีกินอยู่บ่
เออก็ดีกว่าบ่มีกิน
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับ
อ่า
ล้อเล่นอืม
เอาไป ลองดู
อืม
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ฝากมุนหนุนน้องเด้อ
โดยผู้ใดผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนเพิ่นนะครับจักผมสิบอกว่าไงผมก็บ่เคยมากัน ผมเคยมาเทื่อแรกครับก็ประมาณว่าอยู่ตลาดสามชั้น
แม่น ฮ้านปะเปาน้ำปั้นตลาดสามสัตว์
ร้านปลาเป้าน้ำปั่นตลาดสามชั้น
โดย
ไปอยู่ดนล่ะขี้คร้านเว้าล่ะ
บ๊ายบายเด้
บ๊ายบาย
อบ๊ายบายขอบใจเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายอืม อืม นี่แหละครับหม้องขายผลไม้หลายๆนี่แหละครับผู้ใดมาก็มาเลือกซื้อหากันได้ครับขายน้ำปั่นน้ำอ้อยผลไม้ครับทางเข้าตลาดทางเข้าหม้องขายคำนี่ครับขายคำขายเงินเขากำลังเผากันเลยทางพุ่น เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวก็ไปรถไปลากัน มาฮอดครับ มรดกโลกของเมืองลาวอีกอย่างหนึ่งครับทุ่งไหหินครับหม้องที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นทุ่งไหหินสองนะครับทุ่งไหหินสอง โครงการอนุรักษ์และปฏิสังขรณ์ไหหินโบราณเก่าแก่ สนับสนุนจาก กองทุน ท่านเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกา ผมก็บ่เคยมากันนะครับก็เป็นเทื่อแรกครับเทื่อแรกที่ได้มา อ่าเชียงขวางแล้วก็มาทุ่งไหหินครับผู้ใดที่รู้ประวัติศาสตร์เรื่องราวก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้ครับเหมือนเดิมครับเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้ทุกคนที่บ่ได้รู้ครับอย่างเช่นตัวผมครับ ก็บ่รู้คือกันโอ้มีแห่งที่หนึ่งแห่งที่สองแห่งที่สามมีสามแห่ง มีแปดด้วย มีสิบสองมี แห่งไหหินห้าสิบสองโอ้มีหลายหม้องเด้นี่ ห้าสิบสองแห่งพู้น
ทุ่งไหหินน่ะ
เออ
ท่านหม่องหลายบ่หลายหรือเปล่า
โอ้ย
หลายเด้นี่ห้าแห่งที่ห้าสิบสองก็มีนี่
หม่องละบ่หลายนะ
แต่ละองค์ประกอบจะมีจุดพิเศษที่แตกต่างกันไป บ่ว่าทางด้านจำนวนของไหหินสภาพ ความสมบูรณ์สภาพสถานที่ตั้ง ตลอดจน ถึงชนิดของหินเพิ่นว่าโอ้มันจะแตกต่างกันแต่ว่ามีหลายหม่องหลายบ่อนครับแสดงว่าแถวนี้เขานิยมเฮ็ดในสมัยตะกี้แต่ก่อนสมัยโบราณเนาะเขาจะนิยมเฮ็ดไหไว้จังซี่นะ มันก็เลยจะเป็นธงไหหินมันเลยมีหลายหม่องหลายบ่อน
ไหผีผีไหไหผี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 ไห
เฮาสิได้ย่างโอ้ต้องย่างตามบันได ย่างตามบันไดไปจังสิเห็น
ถ่ายเราไปอยู่นี่
ได้เลยเด้
โอ้ยถ่ายเอาวัตถุอย่างซุเนี่ย
อ้าวเฮ็ดจังได๋ซั่น
อยู่ไสล่ะไหหิน
เห็นเบิดนี่ ตามบันไดนี่แหล้วก็สิเห็นนะ
คือว่าเห็นจากไห
นี่เด้ มรดกโลก การ มรดกโลกของ องค์การยูเนสโก
ถ่ายเป็นบ่เนาะ มาขุดเอาคำเลยพี่น้อง
โอ้ยมีทั้งเบิดเก้าสิบสามหน่วยบ่เบ้านี่
ตรงนี้
เออ เก้าสิบสามหน่วย
เออ
แผ่นหินสิบสี่แผ่น และก้อนหิน เอียงไม้ซุ่มฝังสิบอีกจำนวนหนึ่งก้อนหินที่ฝังอยู่ในดินอีกจำนวนหนึ่งอู้เก้าสิบสามหน่วย
ครับแล้วก็ใหญ่ที่สุด
โอ้
ขายเพิ่น
เก้าสิบสามหน่วยเลยไหม ไปเบิ่งดูแสดงว่าหลายเด้นี่
หลายอยู่สิวัน
โอ้ดินอนเอกเล็กอลากอยู่นี่ไปดิไปดิ พูดดิเอกเล็กอลากอยู่
แม่นบ่
ทางขวามือแม่นเบิดนะ ไหใหญ่อยู่เด้เนาะ ใส่คนเนี่ยเป็นคน
มันถึงมันคือคือว่าเชิงบุญ
นอนเอกเล็กอลากเนี่ย
ขึ้นรถไม่บ่ได้
ย่างเข้าไปประมาณ
มองที่หนึ่งคนจะนิยมหลายบ่จักละ
ไก่
มันไก่ผมเป็นธงเนาะตัวนี้มันอยู่ในโพนในผา ในป่าในดงครับเต็มเลยห่มไม้ครับ
โอ้คือเป็นคือเป็นโฮมใหม่
ไหหิน
อะไร
ช่างว่าห่มแบบดีเลยนะ บ่ได้เป็นธงเลยครับตัวนี้เป็นอยู่ในภูเลยครับ อันนี้แห่งที่สองบ่
แม่น
แห่งที่สอง
มาเสร็จแล้วคือกัน
เทื่อแรกคือกัน เจ้า
ไปแต่เถื่อนห้องให้หินใหญ่
เจ้าเคยไปแต่ไหซอยไหแรกบ่ อันนี้ไหสองอู้ใหญ่แห้งเว้ย โพดบ่แม่ง เพียงเอิกเพียงข้อเด้อยู่พุ่นใหญ่ส่ำนี้บ่ แม่นบ่
มันบ่ออกอยู่สีมันใหญ่
โอ้ ตัวนี้กองเลยอะ อลังการงานสร้างครับ นี่ ตัวนี้แห้งแบบใหญ่นี่มาเบิ่งนี่ โอ้ย ใหญ่แห้งไหม
ใหญ่กูบอกเข้าไปอีก
เออใหญ่กว่า
เออ ไหใหญ่เลยครับนี่มันสูง
หลายอยู่เลย
กับเก้า
ไปจุ่มไว้เจอ
เก้าสิบสามหน่วย เก้าสิบสามหน่วยแล้วก็แผ่นหินอีก จักแผ่นบุแล้วก็ ฝังอยู่ในดินก็อีกจำนวนหนึ่ง โอ้ย
พูดเข้าไปนอนได้ ลบพ้นได้
พอ
สหภาพ <laughs>
อลังการงานสร้างครับครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาเห็นได้มาพบหลวงพ่อครับธงไหหินแห่งที่สองครับผู้ใดบ่เคยมาครับมีทั้งเบิดประมาณห้าสิบสองแห่งถ้าถ้าถ้าบ่ผิดเลยครับ
เออ เล็บตาม
ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ
ตามเขาเขียนไว้
โอ้
โอ้ ใหญ่ดีเว้ย
เออเนาะเบิ่งที่เอา
มาไหน
เพียงคอ
เขาเขียนไว้หันเห็นบ่
ว่า
ห้ามยกเลน
อ๋อ พี่ตัวพี่แห่งสูงแห่งไหม นี่
ใหญ่กว่าหม้องสิไป
อ๋อมาเบิ่งพี่แห่งสูงแห่งใหญ่
ไหหินหนึ่งไหหินหนึ่งสิน้อยกว่านี้เดะ
นี่ไงมันหล่มนี่ นี่มันหล่มนี่บ่ได้
เออ คนเขาไปนอนได้ทั้งคน
นี่ก็แม่นั่นนี่มันหล่ม
อ๋อโอ้ข่อยฮู้แล้วบ่แม่นมาเบิ่งนี่เขาเฮ็ดไว้หยังมานี่
แม่น
มานี่เขาฮู้แล้ว
ไส <chuckles>
ใช่
คนสมัยตะกี้แต่ก่อนน่ะเขาเฮ็ดไว้เลี้ยงยุง
โอ
เรียกยุ่งกั้นยัง
ให้มันมาอยู่ในป่าในดงเด้เฮ็ดไว้ในป่าในดงคนก็ไปอยู่ในบ้านยุงก็ไม่ใครอยู่นี้
อา
เออ ล่อยุงออกมาพี่
<chuckles>
เฮ้ย
<laughs> เพิ่งจะ
เขาเฮ็ดไว้ให้คนไม่เมื่อยมากกินน้ำ
ยังบ่บ่รั่ว
โอ้กินน้ำบ่เอาเจ้าจะกิน <laughs>
เออ กินแม่ ช่วยหนาช่วยตา
โอ้สมพรมีต้นไม้เนาะเออมีโฮมมีหยังเนาะอ๋อเซามีแห้ง
ช่วยหนาช่วยตา
อันนี้ก็เป็นอ่าพ่อได้ยิ้มพ่อได้หัวนะครับแต่จริงๆผู้ใดที่มีสาระมีหูจักอ่าพนักงานคอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนโบราณตะกี้มันเป็นอ่างจุดฉี่
อ๋ออ่างกุชชี่
เอาน้ำใส่หันแล้วก็ลงไปแช่ อันนี้อันนี้อ่างพออันนี้อันนี้อ่างลูกอันนี้อ่างน้อย
ลง โอ้ อ่างลูกอ่างอันนี้อ่างไผซะนี่
ฮะ อันนี้พ่อปูใหญ่
บ่ผู้ใหญ่ใหญ่แห้งเลยครับอู้กำลังการงานสร้าง
สมัยคนแปดไว้ว่าแมน สมัยคนแปดศอกคนใหญ่
โอ้แปดศอกก็สิ
โจกกาแฟ
อ๋อ จับยี่เรื่องจับจับโจกาแฟ
โจกกาแฟ
โจกาแฟแม่ก็ ลายแห้งครับ มีแต่ใหญ่ๆเนาะ อันฟังอยู่ดินอีกจำนวนหนึ่งเด้ว่าเอาขึ้นมาเด้เราก็แผ่นหินอีกเท่าไหร่ห้าสิบกว่าแผ่นบ่ครับวะอยู่ใส่แผ่นหินวะ อยู่ในโพนนั่นสิเนาะ
จริงจริงๆแต่ดินมันน่าจะมีหินเนาะ
จังว่าเขามาแต่ใส่
เออ
เขาน่าจะค้นมาแล้วก็มามาโบกอยู่นี่แหละมามาซับอยู่นี่เบิ่งนี่มันบ่ได้คือกันเด้อันใหญ่ก็ใหญ่ตามลักษณะของหินนะหินน้อยเขาก็เฮ็ดน้อยหินใหญ่เขาก็เฮ็ดใหญ่
หินน้อยเฮ็ดน้อย
แม่น
หินใหญ่เฮ็ดใหญ่
แม่น
ถ้าหินบ่ใหญ่เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
โอ้ยตัวนี้
โอ้ตัวนี้โจกแตกโจกแตกนี่
บ่
เออยกแห้งโพดนี่
ดุดมือที่นี่
รถมือบ่
เออดุดมือแตก โจกกาแฟน่ะไป
โจกกาแฟโจกกาแฟ
เออคนตะกี้คนใหญ่เลยคนแปดศอกคุณสูงซ้ำต้นไม้คุณ
เออ เออ เออ
โอ้ยนี่โจกกาแฟเขาได้นี่
เออ
เออถ้าใช้เขามากินน้ำอยู่นี่แล้วเขาก็โยนทิ่มไว้นี่
อืมคักดีเนาะ
โจกกาแฟ
มานั่งเซาห่มมีแห้งกินน้ำเนาะ
โอ
อื้ม
คักเลยเนาะมองนี้
อืม
อยู่ๆทงไหหินหนึ่งบ่งามปานนี้เด้ บ่งามปานนี้เด้
นั่นบ่
อืมเพราะว่าอยู่ทงไหหินหนึ่งมันกระจายอยู่
อ๋อมันเป็นธงเป็นหยังกระจายไปเลย
เป็นธงแล้วมันก็นอนอยู่น้ำธงน้ำหยัง มันบ่ได้อยู่ห่มใหม่เป็นกลุ่มคือจังเฮ็ดปวกนั่นนี่
อืม แต่ตัวนี้ไปจุ่มไปจุ่มขึ้นแล้วเนาะ
เออเป็นจุ่มเลย
สงสัยอันโหว่า ตัวนี้เนี่ยเขามามาเมื่อยมาเศร้าโฮมหรือว่าเขามีงานเลี้ยงสังสรรค์เขาเลยมาตำจอกกัน
และอีกอย่างหนึ่งเข้ามาถือช่วงพอดี เพราะว่าข่อยมาช่วงหน้าแล้งมันจะเป็นแค่หินธรรมดา
อืม
อันนี้ถ้ามาช่วงนี้มันมีอันนี้ขึ้นนี่เขียวๆนี่มันก็เลยเฮ็ดให้มีความสวยงาม
ขอเบิ่ง
อืมเห็นบ่มีน้ำ
โอ้กาแฟ
กาแฟยังเหลืออยู่กินโลด
กาแฟยังเหลือกินเลย
เห็นบ่มันจะมีเขียวๆขึ้นนี่
อืม
โดยปกติเราทำให้ย่ำแรงนี่จะเห็นแค่ขาวๆ
มันจะเป็นหินเป็นหินขาวไปเลย
เป็นหินขาวๆ
ตอนนี้พวกเห็ดพวกเชื้อราพวกนั้นมันขึ้น
เห็นบ่อันนี้ตะไคร่มันขึ้นเป็นเสือล่า สวยงาม อืม แต่ก็มาแสดงไอ้ที่ให้เจ้าคอยแสดง
เออ <laughs> งามดีเว้ย มาเบิ่งมุมไกลๆครับ ตรงนี้ครับแล้วไกลๆบริเวณทุ่งไหหินมันจะเป็นหลุมครับผมบ่รู้ว่าเป็นหลุมเขาขุดสระหรือว่าหลุมที่เป็นหลุมระเบิดเก่า บ่รู้คือกันเด้อครับผู้ใดที่มีข้อมูลก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เด้อครับแล้วก็ผู้ใดที่จะท่องเที่ยวก็คือสามารถที่จะมาเที่ยวกันได้ครับไหหินแห่งที่สองแห่งที่สามอยู่เมืองผาไซแขวงเชียงขวางครับอลังการงานสร้างครับเดี๋ยวก็จะมีอีกจุดจุดหนึ่งครับอยู่เนินอีกเนินหนึ่งทางพุ่นครับเดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งกันบ่แม่นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอ่าที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี้เนินอีกเนินหนึ่งก็ถัดลงไปจากนี้ไปอีกเนินหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับ สำหรับอยู่นี่เด้อครับเพิ่นก็จะบ่ได้มีการเก็บค่าบริการเด้อครับเพราะว่า มันเหมือนจะบ่ค่อยมีคนมาเลยครับอาจแต่ก่อนแต่กี้อาจจะเก็บครับแต่ว่าทุกมื้อนี้บ่ได้เก็บครับกรุณา กรอกยาก่อนเข้า หมอดกรอกยาก่อนเข้าชม ประมาณนั้นครับ ก็เป็นอีกหม้องหนึ่งครับเข้ามานี่ก็เห็นเลยแล้วก็ระหว่างทางมาก็จะเห็นอยู่เด้อครับในระหว่างทางมาไหสองไห เฮ้ยขึ้นมานี่ ตรงนี้จะเป็น ลานโล่งเตียนจักหน่อยครับ อุ้ย อลังการงานสร้าง บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยครับว่าจะได้มาเบิ่งได้มาเห็นครับ มันอยู่ไกลๆพอดีก็เลยชวนกันขึ้นมาเบิ่งว่ามี แห่งที่ สองแห่งที่สามอยู่แถวนี้ครับ บ่ได้ไกลกิโลเดียว อืมตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้เป็นเป็นไหจะ ขนาดไหจะน้อยลงนิดนึงครับ ขนาดไหจะน้อยลงแล้วก็จำนวนก็ จะบ่อลังการงานสร้างคือ ทางเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งครับนี่น่าจะเป็น แผ่นหินบ่ โอ้นี่นี่นี่แผ่นหินนี่นี่นี่ แผ่นหิน บ่เข้าใจว่า หมายความว่าหยังแผ่นหินครับ แผ่นหินต่างๆนี่ประมาณห้าสิบกว่าแผ่นเด้ครับ นักบูรณวิทยาได้ ค้นพบแผ่นหิน รูปทรงกลมจำนวนโอ้ยสี่สิบ สี่สิบแผ่นอยู่แห่งไหหินนี่และ สมมุติ สมมติฐานว่า แผ่นหิน ไหนี่เฮาเฮานี่เรานี่ คงถูกนำมาใส่เพื่อ ปกหรือ หมายบอกซุ่ม ฝังสิบแต่หากอ่านออกเนี่ยผมแน่บ่ออกแน่เด้อครับแต่หากว่าอยู่บนนี้ก็ยังบ่ทัน ได้ค้นพบหลักฐาน จากซากสิ่ง จากซากสิบของ มนุษย์เทื่อ เบื้องหนึ่งของแผ่นหิน มี มีหยังอ่านบ่ออก มีการวาดลวดลายบ่ ที่ตั้งใจให้ เป็นความหนาบ่เข้าใจลงพื้นดิน โอ้ผมอ่านบ่เข้าใจปานใดเด้อครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วผมอ่านเสร็จสรุปให้เบิ่งครับ โอ้ผมเข้าใจแล้วครับแผ่นหินเหล่านี้ คงถูกนำมาใส่ปกหรือหมายบอกขุมฝังศพ แต่หากว่าอยู่บนนี้ก็ยังบ่ทันพบหลักฐาน จากซากศพของมนุษย์อ๋อ คือประมาณว่าเด้อครับ ประมาณว่าฝาตัวนี้นะ แผ่นหินตัวนี้นะจำนวนสี่สิบกว่าแผ่นนี่ครับ จะเป็นแผ่นที่เอามาปก ปกปกก็คือประมาณปิดไหนี่บ่ ปิดไหนี่บ่หรือเราก็ หรือว่า เอามาเพื่อหมายบอกว่า อ่าเป็นการซากศพของมนุษย์อยู่นี่อย่างประมาณนี้นะครับแต่ว่าการค้นพบของซากศพมนุษย์ยังบ่มีเลยครับในบริเวณอ่าทุ่งไหหินสองนี่ยังบ่มีการค้นพบของอ่าซากศพของมนุษย์ครับ โอ้เห็นแล้วก็แบบชื่นใจได้ครั้งหนึ่งได้มาเห็นได้มาพ้อได้มาพบครับ อืม ไหตัวใหญ่ตัวนั้นใหญ่อยู่เด้ครับหากล่มครับตัวใหญ่ๆก็ล่ม บ่มั่นใจว่าทั้งล่างทั้งหยังสิมีหรือบ่ แต่ก็บ่แน่ครับอาจจะมีอีกแต่ที่เราบ่ได้รู้เพิ่นบ่ได้ค้นคว้ามันอาจจะมีแบบเป็นไหสองไหสามไหจั่งซี้นะครับ นี่แผ่นหนึ่งนี่แผ่นหนึ่ง นี่ยังสมบูรณ์อยู่เลยครับ น่าจะเป็นฝาครับน่าจะเป็นฝา ฝาละทับกันแล้วตัวนี้แตกฝาก็เลยลงลงมาทางล่างนะครับ ลงลงมาทางล่างน่าจะเป็นฝาใส่ไหนี่แหละครับแต่ว่าคนสมัยตะกี้แต่ก่อนเพิ่นคือเฮ็ดได้ล่ะเพิ่นคือปิดได้คือเปิดได้คือยกได้อะนะหินบักใหญ่หนึ่ง ความอัศจรรย์ครับ signature หนึ่งของแขวงเชียงขวางครับเมืองผาไซ เชิญชวนทุกๆคนด้วยครับมาเที่ยวกันได้ครับ อลังการงานสร้าง ผมว่าเด้อครับหลายคนที่เป็นนักท่องเที่ยวอาจจะยังบ่เคยมาเด้อครับเพราะว่าแห่งแห่งนี้เนี่ยมันบ่ค่อยมีคนมาครับสังเกตจากอ่าทางเข้าครับการอ่าเก็บเงินหม้องเก็บปี้เก็บเงินก็จะบ่มีแล้วนะครับคนที่จะไปดูที่สุดก็คือ ทุ่งไหหินแห่งที่หนึ่งครับแห่งที่หนึ่งเพราะว่ามันอยู่ไกลครับ อยู่ไกลแล้วเป็นธงแล้วเป็นหินกระจัดกระจายแต่ว่าแห่งที่สองเด้อครับแนะนำเลยครับแห่งที่สามบ่มั่นใจกันสิเป็นแนวใดแต่ว่ามีโอกาสข้างหน้า เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งอีกรอบครับเชียงขวางครับ อีกหนึ่ง signature ครับ ว่าแมงวันใหญ่ครับ
มันบ่แม่น
เพิ่งหรือแมงวัน
เพิ่ง
แมงวัน
ไอ้
ว่าสิลงไปพอดีครับแต่ว่าก็เห็นหลายตัวอยู่ดอกครับแต่ว่าผมบ่ได้อันนั้นเพิ่นพอดีเพิ่นมาจับครับสงสัย
ก้น เออมันคือ บ่แม่นเผิงไว้บ่มีบ่มีเหล็กใน
บ่แม่นเผิงเด้ แมงวันคักๆนี่แหละ
แมงวันบ่ โคตรพอแมงวัน
สมแล้วที่เขาบอกว่าไหอันนี้เขาสันนิษฐานว่าเป็นไหใส่ศพแม่นบ่เจ้าว่า
แมงวันนี่ลีบินก็คือแมงวันแห้ง
อืม อืม
ดังมึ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 ง
เบิ่ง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 
เออ จนจับได้
อืม ถือว่าคุ้นคนแหน่จักหน่อยอยู่ครับ
นี่ บ่ดอกจะว่าอาบน้ำสึส่งจะก็บ่ซักหลายมื้อ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เห็นบ่เห็นบ่
บ่ได้คุ้นอิหยังดอกข่อยมันยังบ่จับ
ตัวใหญ่แฮงนะครับ อู้สองสามตัวเลยไหม
อันนี้
นี่นี่เจ้าเบิ่งตัวน้อยนี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยก็มีนี่
ว้าว้าว้ามันแนวอยากเบิ่งแมงวัน
ใหญ่แฮงครับนี่ เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งนะครับ จับได้แบบง่ายเลยครับแมงวันครับ ไปเดินทางกันต่อครับ
เอา
คาดว่าน้ำก็คืออาบอยู่ครับลงมาหอดป้ายพี่ก็ยังตามมาอยู่ครับทั้งเบิดด้วยครับทงไหหินเพิ่นก็จะมีอยู่ประมาณเท่าใดวะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า แห่งครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับบัดนี้
บ่แม่ ผิดแล้ว
ฮะ
พันสามร้อยห้าสิบ
บอกไหม
เออหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า หน่วย
หาสิบสองแห่ง
<laughs> ว้าว อ่าสิบสองแห่งเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับบัดนี้สิเข้าสู่เอ่อเมืองผาไซคือเก่าแล้วครับแต่ว่าเราจะไปเบิ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็น
เย่มาเบิ่งพี่พี่บ่าวนาย
signature ของเมือง signature ของแขวงเชียงขวางครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เดี๋ยวมาเจ้ากล่องมาถ่ายน้ำรถข่อยนี่
มายังอีกบัดนี้
แมงวัด
<laughs> ตอมเบิดเลย เน่าแห้งเลย อู้พี่เด็กพี่เด็กพี่ตัวใหญ่มัน
เซ่
อู้พี่พี่
จับง่ายกว่าได้นี่ โอ้ย
พี่เบิ่ง
คุบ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 
ผุนอยู่คาบาด
คุบ
คุย
คือผึ่งเนาะ
จับไปยังไว้เวียงวันก็ได้
ไปไปหาเบิ่งซ้อนเบิ่งบวงเฮาเบิ่งบวง